ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อกขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา คุณวินัยส่งชื่อเรื่องมานะครับชื่อเรื่องว่าอาการน่าเป็นห่วงเออเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใครครับคุณวินัย
ครับ ครับผม อ่าเป็นของแม่ครับ
เป็นของคุณแม่
ใช่
คุณแม่
อ่าเรื่อง
อ่า
เรื่องนี้น่าจะเกิดเกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วครับประมาณเดือนกุมภาต้นเดือน
โอ้ย ก็คือถ้าเดือนที่แล้วนี่คือมันเพิ่งผ่านมาแค่ได้ไม่กี่วันเองนะ
ใช่ครับพี่
โอ้โอ้
แม่ก็เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลได้ไม่กี่วันเนี่ย
อ๋อเรื่องราวเป็นยังไงครับคุณวินัยเชิญเลยฮะ
ครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องเนี้ยเกิดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาต้นเดือนนะครับ
ครับ
ใช่คือผมอะต้องบอกก่อนว่าเอาแม่มาอยู่ที่ระยองได้สิบปีแล้ว
เดี๋ยวคุณวินัยเสียงดังนิดหนึ่งนะ
ครับผมครับครับ
ครับครับ
อ่าเอาแม่มาอยู่ที่ระยองได้สิบปีแล้วครับ
ครับผม
อืมเอามาดูแลครับอาการแม่ก็ดีครับอ่าเป็นคนร่าเริง
อืม ครับ
ใช่ครับก็คือจะอยู่กับลูกกับหลานอะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วพอเข้าปีที่เจ็ดแล้วครับอาการแม่ก็ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออ
มีโรคโรคมากมายพี่อ่าพวกเบาหวานความดันไขมันในเลือดอะไรประมาณนี้พี่
อืม ครับครับ
ใช่แล้วพอผ่านมาเข้าปีที่สิบนะพี่
ครับ
อ่าเพิ่งผ่านปีที่สิบมาได้เดือนเดียวเลยพี่อ่าใช่ก็ช่วงเดือนกุมภาต้นเดือนก็เขาไม่ค่อยสบาย
อืม
ป่วยธรรมดาเนี่ยพี่แล้วก็พาไปที่อนามัยของจังหวัดระยองนะ
ครับ
ครับพี่ก็หมอเขาบอกว่าเป็นไข้หวัดใหญ่
อืม
ก็เลยอ่าให้แม่กลับมาดูแลที่บ้าน
ครับ
ทานยาใช่ครับแล้วพอเข้าต้นเดือนกุมภาวันที่หนึ่งครับ
อืม
อ่าแม่ก็นอนปกติช่วงตีสามแม่บอกว่าอ่าแม่หายใจไม่ค่อยออก
อา
ผมก็บอกว่าแม่บอกว่าให้พาไปโรงพยาบาลหน่อย
ครับ
ประมาณตีสามพี่
อืม
ก็เลยพาเขาไปที่โรงพยาบาล ใช่โรงโรงพยาบาลในจังหวัดระยอง
ครับ
ที่ที่หนึ่งนะพี่อ่าไม่ไม่บอกชื่อแล้วกัน
ครับ
ก็หมอเขาก็รับตัวไว้อะครับ
อืม
อ่าอยู่ที่ห้องฉุกเฉินดูอาการก็อาการแม่ก็ไม่ค่อยดีครับพอเช้ามืดเขาก็ส่งขึ้นห้องไอซียู
อืม
ใช่ก็ ห้อง ไอ ซี ยู แล้วก็ผมก็โทรหาน้องสาว ให้มาดูแม่หน่อย เพราะว่าเช้าอ่ะผมต้องไปทำงาน
ครับ
ครับผมก็ผมก็ทำงานตามปกติครับ อ่าแล้วพอประมาณสิบโมง น้องก็โทรมาหาผมว่า อ่าให้กลับมาให้ไปที่โรงพยาบาลด่วนเลย
อืม
ตอนเนี้ยอาการแม่เข้าขั้นโคม่ามาก
โอ๊ย ครับ
ใช่อาการก็ห้าสิบห้าสิบแล้วพี่ก็คือหัวใจเต้นช้า กว่าคนปกติครับ
อืม
ใช่ก็คือ รอปั๊มหัวใจอย่างเดียวพี่
ครับ
แล้วก็พอ สิบโมง หน่อยๆก็หมอใหญ่เขาก็มานะครับ
อืม
เขาก็เรียกให้ ญาติแล้วก็ น้องสาว แล้วก็ลูกก็คือผมแล้วก็น้องสาวใช่ไหมครับ
ครับ
เขาก็เขาก็บอกว่าอ่า ตอนเนี้ยอาการแม่ ไม่ดีแล้วนะ อ่า ถ้าวันเนี้ย อาการแม่ทรุดลง จะปั๊มหัวใจไหม
อืมครับ
ผมก็เลย อ่าบอกกับหมอว่า ขอเวลาสักครู่นะครับเดี๋ยวขอไปปรึกษาญาติแล้วก็น้องสาวก่อน ทีนี้ก็คุยกับน้องสาวว่า อืมจะเอายังไงดี ถ้าแม่หยุดหายใจในวันนี้
ครับ
จะปั๊มหัวใจไหม น้องสาวก็เลยบอกว่า ก็ลองคิดเองละกันว่าจะปั๊มไหม ถ้าปั๊มขึ้นมา แม่ ฟื้น แต่แม่จะไม่มีสติจะเป็นเจ้าหญิงนิทรา
ครับ
ครับผมก็คือผมก็คิด ได้พักหนึ่งก็เลยให้คำตอบกับน้องว่า อืมงั้นเราก็ไม่ต้องปั๊มหรอกเนาะปล่อยเขา ไปดีฝ่า ครับผมก็เลยไปคุยกับหมอใหญ่หมอใหญ่เขาก็ ถามว่า อ่า ญาติจะเอายังไงครับ ผมก็เลยบอกว่าอ่า ไม่ปั๊มดีกว่าครับ โอเคเขาก็ให้ผมกับน้องผมไปเซ็นใบ ถ้าคนไข้เป็นอะไรหนัก ก็คือปล่อย
อืม
โอเคครับผมก็คือ
ครับ
แล้วเย็นวันนั้น ผมก็ได้กลับมาจากโรงพยาบาลนะครับ อ่าพอถึงบ้านปุ๊บ ผมก็ยังมีหวังอยู่นะครับว่า อืมแม่จะหายนะ จะทำยังไงดีก็ เลยผมก็เลยโทรไปหาพระอาจารย์ที่ผมบวช ผมเคยบวชมาหนึ่งพรรษานะครับ
ครับ
อ่าบวชมาปุ๊บ แล้วพระอาจารย์เขาให้คำตอบว่า เองลองจุดธูปสิบหกดอก
อืม
แล้วก็บอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้าน
ครับ
และที่เองนับถือ ถ้าแม่กลับ หายกลับมาจากโรงพยาบาล จะบวชหนึ่งพรรษา
อืม
ครับ ผมก็เลยทำ แล้วอีกอย่างวันนั้นเป็นวันพระนะครับ
ครับ
ใช่ผมก็จุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้ง เสร็จผมก็นอน ผมก็กลางคืนผมก็นอนปกตินะครับ อ่าช่วงประมาณตีสามเนี่ย ผมฝันว่า อ่าแม่ผมอะมาหา
อืม
แต่แต่แม่ผมอะยังไม่ยังไม่ได้เสียชีวิตนะครับ
ครับ ๆ
คือยังอยู่ที่โรงพยาบาล อ่าผมก็ถามแม่ว่า ในฝันนะครับผมถามแม่ว่า แม่กลับบ้านแล้วเหรอ
อืม
แม่ผมก็บอกว่า อืมบอกว่าอืมเฉยๆนะครับแล้วก็ยิ้มครับผมแล้วก็ผ่านไปพอเช้าเช้ามาผมก็มานั่งคุยกับที่บ้านปกติครับผมก็ผมก็เล่าเรื่องเมื่อคืนให้กับน้องสาวฟังครับ
ครับ ครับ
ว่าเมื่อคืนเจอแม่ยังไงยังไง
อืม
เสร็จน้องสาวผมก็ขึ้นมาว่าอ้าวเมื่อคืนเราก็ฝันเหมือนกันนะ
อืม
ใช่
ฝันว่าแม่มาหางี้เหรอ?
แล้วผมก็ถาม ใช่ใช่แม่มาหาหาในฝันเหมือนกัน
เออๆ ๆๆ ครับ
ครับผมแล้วก็คือข้างบ้านอ่ะจะมีพี่เขาอีกคนหนึ่งเขาจะเป็นผัวเมียนะครับ
ครับ
เป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ยครับเขาก็ชอบมานั่งเล่นด้วยกันเขาบอกว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝันเหมือนกันนะ
อืม
ฝันว่าแม่เองอ่ะแม่ผมนะมาหาเหมือนกันผมก็เลยถามกับน้องผมก่อนว่าอ่าแม่มาหายังไงเมื่อคืนแม่มาแม่มาดีนะแต่คนที่อยู่ข้างหลังแม่มาแบบหน้าเละเลยพี่
โอ๊ย
ใช่
คนที่อยู่หลังแม่
ก็คือผมก็ถามว่าใช่ใช่คนที่มากับแม่ครับ
เออ ๆ ใคร เออ ๆ
ผมก็ถามว่าเขาเป็นใครเหรอน้องผมก็บอกว่าอ๋อไม่รู้เหมือนกันนะผมก็คิดในใจว่าเจ้าที่หรือเปล่า
อืม
หรือว่าเป็นยมทูต
อืม
ถ้ายมทูตเขาจะมาไม่เละอย่างนี้นะ
อืม
ใช่เขาก็จะมาแบบเราก็ไม่เคยเราก็ไม่เคยเห็นเนาะว่ายมทูตเป็นยังไง
ครับ
แต่ผมคิดว่าน่าจะดีกว่านี้ครับ
อา
คือหน้าไม่เละใช่มาแบบน่ากลัวเลยครับ
ครับ
ก็คือครับผมแล้วผมก็ไปถามกับกับพี่เพื่อนบ้านอะว่าแม่มายังไงเขาก็บอกว่าแม่มายืนด่าด่าเขาอะ
เออ อืม
หน้าบ้านด่าพี่เขาอะเพราะว่าตอนที่แม่ยังอยู่ที่บ้านนะครับเขาทะเลาะกับเขาชอบทะเลาะกับพี่พี่คนเนี้ย
อ๋อ คนนี้ อืม
ชอบชอบชอบคือพูดจะพูดไม่
มีปากมีเสียงกัน
อ่ามีปากมีเสียงกันคือไม่ค่อยถูกกัน
ครับ
ใช่ประมาณนี้แล้วก็ ก็คือก็ผ่านไปนะครับ ก็ประมาณกลางเดือนนะพี่
ครับ
อ่าอาการแม่ผมก็เริ่มดีขึ้น
อืม อืม ๆ
เรื่อยๆนะครับ
ครับ
แต่คือไม่รู้ว่าเป็นที่เพราะผมบนหรือเปล่า
อืม
ใช่ คือบนว่าขอให้แม่ได้กลับบ้านจะบวชอะไรประมาณนี้พี่
ครับ
และอีกอีกอย่างหนึ่งคือน้องสาวผมอะเขาอยู่สถานธรรมนะพี่
ครับ
กินเจเขาก็เลยอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาอะครับว่าอาจจะขอทานเจต่อชีวิตไม่กินมังสวิรัตินะครับ
อืม อืม ถ้าแม่หายปกติดี
ใช่ถ้าแม่หายปกติดีกลับบ้าน
อ๋อ ครับอืม
ใช่ครับ
ๆ
เสร็จแล้วปุ๊บอ่าช่วงประมาณกลางเดือนแม่ก็โอเคดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับ
ครับ
อ่าหัวใจเขาก็เต้นแบบปกติ
อืม
คือปกติแบบว่าไม่ดีมากแล้วก็ไม่ไม่ไม่ต่ำมากอะพี่
ครับ ๆ
ใช่แล้วพอห่างสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อะเขาก็เริ่มถอดเครื่องช่วยหายใจนะครับ
อืม
ผมก็เลยไปเยี่ยมแม่ตามปกติ
ครับ
แล้วแม่เขาก็เริ่มพูดได้นะครับแต่พูดได้แบบว่า
อืม ๆ ๆ
เบาๆเขาก็บอกกับว่าบอกบอกพูดขึ้นมาว่าอ่าลูกๆรู้ไหมอ่ะแม่ตายไปแล้วนะ
อ้าว
ผมถามว่าเอ้าแล้วแม่ตายแบบไหนอืม
อืม
ตอนที่แม่นอนอยู่โรงพยาบาลอ่ะเนี่ยตอนนี้ที่แม่นอนอยู่โรงพยาบาลอ่ะแม่ไม่รู้สึกตัวอะไรเลยที่ลูกๆพูดลูกๆบอกแม่ก็ไม่รู้นะ
ครับ
แต่ในฝันในฝันน่ะที่แม่ฝันนะก็คือวันวันที่ว่าผมฝันถึงแม่
อืม
เป็นวันพระนะที่ที่ผมบอก
ครับ
อ่าครับแต่แม่แม่แม่เขาไม่รู้วันและเวลาเพราะว่าเขานอนเขาเขาหลับไม่มีสติเลย
ครับ
ใช่เขาก็เลยบอกว่าแม่ตายไปแล้วผมก็ถามอ่ะแม่ตายไงแม่ลองเล่าให้ผมฟังหน่อยน้องผมก็นั่งอยู่เขาก็เล่าให้ฟังว่าอ่าตอนที่แม่ตายอ่ะแม่ฝันแม่ฝันว่าแต่แม่ยังไม่ตายแม่ฝันว่า
อืม
แม่อยู่ในเมรุเผาศพครับ
ครับ
ใช่แล้วก็มีไฟรอบๆตัวเขามีไฟรอบตัวเขา
อืม
แล้วจะมีคนกดกิ่งสัญญาณนะครับสามครั้ง
ครับ
ครับผมแต่แต่ยังไม่เผาตัวเขานะครับ
อืม
แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะที่เขานับถือนะครับมายืนอยู่ตรงระหว่างหน้าเมรุนะครับ
ครับ
ระหว่างเท้าเขาเขาก็อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ถามว่าอ่าพร้อมที่จะไปหรือยัง
อืม
แม่ผมก็เลยบอกว่าอ่ายังไม่พร้อมที่จะไป
ครับ
ยังเป็นห่วงลูกหลานอยู่ ครับผมแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือนะครับก็ อ่าดึงตัวเขาออกมาจาก ในเมรุเผาศพนะครับ
อืม
ใช่ดึงเขาออกมาปุ๊บ เสร็จ แล้ว อาการที่เขาเป็นเป็นอยู่นะวันนั้นนะ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อืมครับ อืม ๆ
ใช่ เสร็จแล้วอ่า ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ เขาก็พอถึงสิ้นเดือน
ครับ
เขาได้กลับบ้าน
อืม
ตาม ปกติได้กลับบ้านคืออาการเขาก็ดีขึ้น
ครับ อา
ดีขึ้นมาเรื่อยๆเสร็จ เขาก็มาพักฟื้นที่บ้านนะครับ แต่ว่าเขายังเขายังเดินยังเดินยังเดินไม่ได้นะ
เออ
เพราะว่าเขานอนอยู่ห้องไอซียูเป็นเดือนครับ
ครับ
ใช่ แล้ว ก็คือก็มานอน เขานอนอยู่บนเตียงผมก็นอนอยู่ข้างล่าง ก็คุยกันตามปกตินะครับ
อืม
แต่ความรู้สึกผมอะ ผม แขนผมมันจะขนลุก
ครับ
แล้วผมก็จะได้กลิ่นธูปลอย
อืม
อ่าผมก็ไม่รู้ว่าใครจุดธูป ก็เดินออกไปดูรอบบ้านก็ไม่มีใครจุดธูปนะครับ
ครับ
ก็ได้กลิ่นธูปประมาณนั้นแล้วก็
ครับ
อ่าผมก็เลยลุก ออกไปนั่งหน้าบ้าน
อืม
ครับผมผมก็ไปเจอเพื่อนบ้าน พี่เขาอะ นั่งอยู่ผมก็ไปนั่งคุยกับเขา เสร็จเขาก็ เล่าให้ฟัง เล่าให้ผมฟังว่า อ่าเองจำวันที่แม่เองอยู่โรงพยาบาลได้ไหม
อืม ๆ ครับ
อ่าวันที่สามนะ วันพระที่เองมาคุยกับพี่อะ มาเล่าให้ฟังว่าเองเจอแม่อะไรเงี้ย
ครับ
อ่าสักประมาณสามถึงสี่ทุ่มอะพี่ เขาเห็นผู้หญิงอะ แต่เป็นเงาดำๆนะครับ
เออ
เดินเดินผ่านหน้าบ้านเขา ฮัลโหลครับ
ครับ
ครับครับเขาเดินอ่าเดินผ่านหน้าบ้านเขาประมาณสองรอบ
เออ
แต่ว่าหุ่นอะคล้ายๆแม่ คล้ายๆแม่ผมนะ
ครับ
เขาก็เดินผ่านไปสองรอบแต่เขาไม่ทักครับ
อืม
ใช่ก็ผ่านไป อ่า
ครับ
เสร็จปุ๊บ ผมก็เข้ามานอนที่บ้านปกติ
ครับ
ใช่ ก็คือ ประมาณเนี้ยพี่
อืม
ใช่ใช่คือเรื่องมันก็ไม่ยาวมากอะไร
แล้ว แล้ว แล้วคุณแม่ตอนนี้คือหายเป็นปกติ ดีแล้วหรือยัง?
ก็ ไม่ดีพี่ก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ้อ แล้วก็ตอนนี้คือเรา เราก็ยังไม่ได้บวชตาม ตามที่บอก
ยังยังพี่ใช่ใช่ก็คือรอประมาณปีหน้าครับคือทำงานก่อนอะไรก่อน
อ๋อ อ๋อโอเคให้พร้อมก่อนอะไรก่อนอะเนาะ
ใช่
นั่นก็แปลว่านะ เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ อ่า จิตจุด เหมือนกับจิต จิตของคุณแม่เนี่ย แต่ตามที่คุณแม่บอกว่า เหมือนตัวเอง ตัวท่านเองเนี่ยตายไปแล้ว
ใช่ใช่
เออ แต่เหมือนกับ บ อ่า บาง บางอย่าง อย่างลูก ๆ อย่างตัวเรา แล้วก็พี่สาวใช่ไหม
น้องน้องน้องสาว
เออน้องเออ น้อง น้องสาว เหมือนกับ
ครับ
ทำตรงนี้ให้ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเหมือนดึงตัวเขากลับมา
ใช่ใช่
ไม่รู้เหมือนกันนะว่า
ใช่
เราทำตรงเนี้ยแล้วคนที่ทำให้คนที่ อย่างคุณแม่อย่างเนี้ย เขาจะได้รับจริงหรือเปล่า
ครับ
แต่ในเรื่องเนี้ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ใช่ครับใช่ใช่เพราะมันเกิด
เออ
<chuckles> มันเกิดขึ้นจริง
ครับ
และตอนตอนเดี๋ยวขอขอขออีกหน่อย
ครับ
คือตอนที่เขาเขาอยู่โรงพยาบาลนะครับก็วันที่เขาพอรู้สึกตัวแล้วนะครับ
เออ
ผมก็ไปเยี่ยมเขาปกติแหละ
ครับ
แล้วเขาพูดมาว่าเนี่ยคนที่นอนอ่าคนเจ้าของเตียงเก่าอ่ะ
อืม
เขาหน้าตาหล่อมากเลยนะ
ครับ
เอ้าผมว่าใครอ่ะคนคนอ่าเจ้าของเตียงเก่าเขาเขาเสียไปแล้วนะครับ
อือ ๆ
ใช่ใช่เขาแต่เขาเขาตอนที่เขาฟื้นมาเขาเห็นไง
ครับ เออ แล้ว
อ่าน้องสาวก็เลยบอกว่า
อืม
อ้าวแล้วแม่อุทิศส่วนกุศลบุญส่วนกุศลให้เขายังอ่ะ
ครับ
แม่บอกอุทิศแล้ว
อืม
ใช่แล้วก็ห้องข้างห้องข้างที่เขาเสียเสียไปอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็เห็นมายืนมายืนข้างๆเขาอะครับ
อืม เฮ้ย หรือว่าคนคนนี้ที่
ใช่
ที่ตามคุณแม่มาที่บ้าน ที่เขาเห็นเป็นหน้าเละ ๆ อะ คือคนนี้หรือเปล่า?
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่
เออ เพราะว่า
ใช่
เพราะว่าจาก ดูจากที่ ที่เล่ามา เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรที่จะมีตามติดมา หรือมีเรื่องราวบาง บางอย่างที่ทำให้คุณแม่มี ที่เราเห็นน่ะ เห็นอีกคนหนึ่งว่ามีคนที่เป็นหน้าเละ
ครับ
ๆ อะ ถ้าจะบอกว่าเป็นยมทูต ไม่น่าจะใช่อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่นะพี่ถ้ากรรมนายเวรหรือเปล่าก็
เออ ไม่ใช่หรอก ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่
เออ แต่เป็นว่าสิ่งที่เราทำกับ กับน้องสาวเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วอะนะ เออ แล้วก็เราพูดอะไรไปก็ทำ
ครับ
ทำตามที่เราให้สัญญาไว้ก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ยังไงก็
ใช่พี่แต่
ครับ
แต่แต่คือที่เขากลับมาเนี่ยทุกวันเนี้ยก็คือเหมือนแบบเขาจะเห็นนู่นเห็นนี่
อืม
เยอะนะพี่
อา ก็ยัง
แล้วแล้วผมก็ได้สัมผัสด้วยบางทีแบบก็อย่างที่ผมบอกพี่ว่าขนลุกมั่งได้กลิ่นธูปมั่ง
อืม ๆ ครับ
ทุกวันนี้เขาก็ยังมีอยู่นิดหน่อยพี่
ครับ ยังไงก็ดูแลคุณแม่ให้ เอ่อ อยากจะบอกว่าก็ ก็ต้องดูแลกันไปอะนะ
ใช่ใช่พี่
ครับ แล้วก็ <sighs> ยังไงก็ขอให้คุณแม่หายเป็นปกติ
ได้เลยครับพี่ขอบคุณมากเลยพี่
นะครับ ครับ
เรื่องมันก็อาจจะไม่ไม่ลึกมากอะไรเงี้ยพี่
ชวน ตอนนี้ก็คือว่า ถ้าเรามีเวลานะ ชวนแก
ครับ
ชวนท่านคุย ชวนท่านแบบ อยากให้ท่านเหมือนกับอยู่คนเดียว อะไรแบบเนี้ย
ใช่ไม่ใช่ปล่อยให้เขาเหงาเพราะเขามีลูกมีหลาน
เออ เออคุยนั่นคุยนี่อะไรแบบเนี้ยนะ เขาจะได้รู้สึกว่าจิตใจมันจะได้สบายดี
ใช่ครับ
รู้สึกดีขึ้น แล้วก็สภาพร่างกาย โรคที่ ที่ท่านเป็นอยู่ก็บางที
ใช่
เขาเรียกว่า เกิดปาฏิหาริย์ก็ได้
ใช่ครับ ผมคิดว่าอาจจะเป็นปาฏิหาริย์เนาะ
อืม ครับ อา
ใช่ครับพี่
เรื่องราวก็มีประมาณนี้นะคุณวินัยนะ
ใช่ ประมาณนี้ครับพี่ ไม่ได้ ไอ้นี่มาก
โอเค ขอบคุณมากที่เอาเรื่องส่วนตัว
เคขอบคุณมาก
แล้วก็เรื่องคุณแม่มาเล่าให้พวกเราฟังนะ ขอบคุณมาก
ได้ครับพี่ขอบคุณมากเลยครับพี่
ครับ ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ครับ โอเคครับพี่ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ